น้ำซะหน่อย
ไปไม่ได้ค่ะนี่วัวกำลังกินนมอย่างอร่อยอร่อยกินหญ้าด้วย
มันเอาหัวไปชนนมเลย
ไป
เอซีชินะอุชิตับ
สวัสดีค่ะ FC ช่องอุ๊ชิตับ Channel นะคะวันนี้เรามาทุ่งนาดูบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เนี่ยวันนี้เรามาเจอวัวกำลัง ตัวสวยๆแม่กับลูกนะคะวันนี้หนูมาทำอะไรคะ หนูมาเล่นทุ่งนายามเย็นค่ะ ไปดูวัวค่ะวัวตัวออกจะ สีดำๆหน่อยสีน้ำตาลนี่มันเขาเพิ่งจะคลอดลูกค่ะอย่าไปใกล้มันนะคะนี่ค่ะวัวสีวัวสอง สวยด้วยแม่ลูก นี่ตัวนี้ค่ะ นี่กำลังกินนมอยู่ นี่วัวแม่ลูก สีสวยด้วย สีออกดำน้ำตาลนิดนึง นี่ค่ะ นี่กำลังคลอดลูก กำลังกินนม ดูวัวกินนมพี่น้อง โอ้น้องตังไม่เคยเห็นวัวกินนมค่ะ น้องตังดูนะคะ น้องตังดูหน่อยค่ะ
ดูมันเอาหัวไปชนนมเลย
ไปหัวไปชนนมทำยังไงคะ มันจะดูดจุ๊บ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 
เดินตามแม่ไป
เดินตามแม่ไปดู น้องดู
อยากไป เดินทุ่งนาสนามซะหน่อย
ไปไม่ได้ค่ะนี่วัวกำลังกินนมอย่างอร่อยอร่อยกินหญ้าด้วยแม่เขาก็กินหญ้าโอ้น่ารักจังเลยแม่กับลูกรักไหมคะรักแม่ไหมคะ รักครับไหนรักทำยังไงคะ โอ้รัก รักเข้าท้องฟ้าทำยังไงคะโอ้รักเข้าท้องฟ้าเลยค่ะ
เข้าไปถึงอะไรก็ได้ค่ะ
พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า โอ้บรรยากาศยามเย็น ตอนนี้ประมาณ5 โมงกว่าๆนะคะ แต่แสงแดด อ่อนๆกับทุ่งนายามเย็นมีวัวกำลังกินหญ้าแม่ลูก
ลูกกินนมลูกกิน
นาปัง
ไอ้ นู่นไง สูบน้ำแล้ว
สูบน้ำแล้วอันนี้ก็สูบใส่นา
ไปดูกันเลย
ปัง ไปดูแล้วค่ะไปดูเลย ชาวนาปังกำลังสูบน้ำใส่นา เพื่อให้ข้าวเติบโต
ไปดูกัน มาไปดูกัน
ดูตรงนี้เห็นค่ะตรงนี้ก็เห็นนะคะ
มาดูตรงนี้ อยากดูตรงนี้อ่ะ โอ้
ทุ่งนาเขียวขจีนะ มองไปก็เห็นเขาสวายบ้านเราเนี่ยค่ะ
เราไปดูน้ำเอฟสุกันไหมคะ
ทุกคนเราไปดูน้ำที่สูบกันไหมคะ แต่เราก็อยากเล่นนะคะ เพราะว่าเราชอบน้ำมากเลยค่ะ
เราไม่มีชุดเปลี่ยน
เราไม่มีชุดเปลี่ยนนะไปดูค่ะ สูบมาจากบ่อใหญ่นะคะนี่ค่ะ สูบน้ำมาจากบ่อใหญ่เนาะ
ไปดูบ่อใหญ่กันเลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องอุ๊ชิตับ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แม่วัวแสนสวยค่ะ กำลังพาลูกกินหญ้า